สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fifth Element นะครับผม วันนี้เราจะลองมาพูดคุยกันแบบเห็นหน้าค่าตากันสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าปกติช่องนี้เนี่ยจะค่อนข้าง ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนสักเท่าไหร่คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับผม ก็ จะลองเปิดเผยตัวตนดูบ้างนะครับสักนานๆทีสักอาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนี้ออกมานั่งพูดคุยกันแบบนี้นะครับผม ให้มันเป็นพื้นที่สบายๆของเราที่จะมาคุยกันเรื่องชีวิตเรื่องทั่วๆไปนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมี ยกบางเรื่องขึ้นมาคุยนะครับเป็นเรื่องชีวิตและจิตใจเนี่ย แต่มันเป็นอะไรที่มากกว่าผิวเผินขึ้นมานิดนึงนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยใน หัวข้อหรือมุมมองที่หลายคน น่าจะเคยเจอหรือว่าอาจจะกำลังประสบอยู่ณตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องอัตตาหรืออีโก้นั่นเองครับผม นะ เรามาลองคุยเรื่องนี้กันดูนะครับเพราะว่าเนี่ย อัตตาอีโก้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญ แม้กระทั่งในตัวเราเองนะครับผม เรามาเริ่มกันเลย เคยไหมครับที่เราเจอใครบางคนแล้วเรารู้สึก โอ้ หมั่นไส้มันว่ะ อยู่ๆเราก็รู้สึกหมั่นไส้หรือเหม็นขี้หน้า เหม็นขี้หน้านี่แรงเกินไป หมั่นไส้พอแล้วกันนะครับหมั่นไส้ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก บางครั้งมันก็ไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรผิดนะ หรือบางทีเขาแค่อาจจะ พูดเยอะจนเกินไป พูดเยอะหรือว่าบางทีมาโชว์พาวมา อวดรู้ รู้นู่นรู้นี่ หรือพยายามโชว์ power ต่างๆอวดร่ำอวดรวยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วเราก็อดใจไม่ได้ที่จะ เผลอคิดในใจว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรเนี่ย เยอะไปไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> จำเป็นต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าต้องเคยเจออยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงานอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่บ้าน ญาติพี่น้องครอบครัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย แต่บางที ถ้าเรามาคิดดูดีๆเนี่ยสถานการณ์แบบเนี้ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีใครผิดนะครับ มาคิดดูดีๆเนี่ย มันไม่ได้มีใครผิดเลยจริงๆแต่อัตตาของแต่ละคนเนี่ย มันเหมือนกับมันชนกันมันเหมือนของแข็งเหมือน แก้วน้ำแล้วกันแก้วน้ำสองใบเนี่ยที่มากระทบกัน แล้วเกิดเป็น แรงกระแทกเป็นเสียง ปิ้ง แล้วเสียงนั้นจากการกระทบกันเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความอึดอัดขัดใจขึ้นมา อ่าฮะ ความอึดอัดตรงนี้แหละ พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็มักจะโทษคนอื่นว่าเอ้ย มันเป็นเพราะเขา มันเป็นเพราะอัตตาของเขาอ่ะเขาอะมีอัตตาเยอะนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราในมุมมองของเราถ้าเราไม่ทันคิดเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นภาพประมาณเนี้ยว่า มันเป็นเพราะเขาเพราะคนอื่นเพราะสิ่งรอบตัว ที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนี้ ในมุมมองที่ ฉันเนี่ยโอ้โห ฉันเป็นเหยื่อ เป็นสมันน้อยผู้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม ลองมองย้อนกลับไป ลองถอยไป ตั้งสติให้เข้าถึง ปัจจุบันขณะ เอาอารมณ์ความรู้สึกออกไปก่อนแล้วลองค้นเข้าไปดูนะครับ เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยที่เราอึดอัดขัดใจต่อเขาเนี่ย เรากำลังตัดสินเขาอยู่หรือเปล่า เนี่ยเรากำลังยึดติด กับความคิดของเราเองที่ว่าเขาไม่ควรจะเป็นแบบนั้น แต่เขาควรจะเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า นั่น คือเราติดกับดักของตัวเราเองเลยนะครับ กับดัก กับดักของความคาดหวัง การต้องการควบคุมผลลัพธ์ ต้องการให้คนอื่นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ทั้งที่ สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ โลกเราเป็นโลกแห่งทวิภาวะ สิ่งใดๆข้างนอกที่ แสดงผลอยู่นั่นมันคือสะท้อนตัวเราเองทั้งนั้น อ่าฮะ เนี่ย เอาจริงๆนะความรู้สึกอึดอัดขัดใจที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มาจากอัตตาของเราเองเหมือนกัน มันคือการที่อัตตาของเรามันไปปะทะกับอัตตาของคนอื่น มันเหมือนกับ ของแข็งเนี่ยมาชนกัน มันก็เลยต้อง มีความรู้สึกที่บาดเจ็บ นะฮะมันแสดงผลออกมาเป็นอารมณ์ อึดอัดขัดใจ อ่าฮะ ใช่ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเมื่อเรา ค้นลงไปจนเจอแล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง หนึ่งในวิธีที่น่าสนใจก็คือ ให้เราลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ แทนที่ เราจะต่อต้าน ให้เราเปลี่ยนเป็น ให้ ลองให้ดูบ้าง อ่าฮะ ให้ทรัพย์สินและสิ่งของเป็นทานเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็ ทำมาเยอะกันแล้วล่ะในภพชาตินี้นะอือฮึ รอบนี้เราลองเปลี่ยนดูไหม เปลี่ยนเป็นการให้ความรู้สึก ให้ความรู้สึกเป็นทานแก่เขาได้ไหม ประโยคนี้มันโดนนะให้ความรู้สึกเป็นทานเนี่ย คือเราไม่ต้องไปรู้สึกอึดอัดขัดข้องใจอะ กับเขาได้ไหมเมื่อเขาแสดงออกแบบเนี้ย เราไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะกับการที่เขามาพูดแบบเนี้ย เราแค่ มันกระทบเข้าหูเราเนี่ย พอเราแปลความหมายเนี่ยเป็นความรู้สึกอึดอัดขัดข้องใจเนี่ย และสติรับรู้มาจับ อ๋อเข้าใจละ รู้ละ จริงๆแล้วเขาแค่ต้องการการยอมรับ ใครที่เขาอยากจะมีตัวตนหรือว่าแสดงอีโก้อัตตาอะไรออกมา อวดนู่นอวดนี่อะไรอย่างเงี้ย การที่เขาแสดงออกแบบนั้นนั่นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาขาดอยู่ก็ได้เราแค่ยกให้เขาไปเลย จริงๆนะ การยกให้เขาเนี่ยเราไม่ได้ยกอะไรสิ่งของอะไรให้เขานะครับ ยกแค่ความรู้สึกว่า เราไม่ได้อึดอัดกับเขา เราไม่ได้รู้สึกขัดใจ อ่าฮะ เนี่ยพอลองคิดแบบนี้ดูเนี่ยโอ้ มันสบายขึ้นมากเลยอะ เราเห็นแค่ปรากฏการณ์ข้างหน้าเป็นเพียงแบบ คลื่นเสียงที่ เข้าหูเราผ่านการแปลความหมายอาจจะแปลสักนิดนึงพอเริ่มรู้สึกอึดอัดใจปุ๊บสติเข้ามาจับเห็นการดับไปว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเอง โอ้มันเบาสบายมากขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้น มันไม่ต้องไปอยากเอาชนะใครแล้วอะไม่ต้องอยากสงบระงับตัวตนของคนอื่น บางทีมันอาจจะดูเหมือนไม่ฉลาด มันดูเหมือนคนพ่ายแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราได้ชนะ อัตตาของเราเอง เนี่ยคือการเข้าไปข้างในตัวเราเองเนี่ย ให้ลึกที่สุด เนี่ยคนตื่นรู้เนี่ยเขาจะพูดกันเยอะว่าการกลับสู่ภายในเนี่ย มันคือการเข้าไปดูไปเห็นสภาวะ ของตัวเราเองเนี่ย นี่คือ ใจความสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับว่า จริงๆก็เป็นคำง่ายๆเองคำง่ายๆที่ พระพุทธเจ้าหรือว่าศาสนา หรือโค้ชท่านอื่นก็พูดกันอยู่บ่อยๆว่าการชนะที่แท้จริงเนี่ยก็คือการที่เราชนะตัวเราเองนั่นเองนะครับ ชนะใจตัวเองชนะอัตตาของตัวเอง มันแค่นี้เองนะครับผมเพียงแต่ผมเอาปรากฏการณ์เนี่ย มาพูดคุยกับเพื่อนๆให้เราเห็นภาพปรากฏการณ์ที่มันแสดงออกมา ว่ามันประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับ EP นี้ EP แรกก็จะพูดอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เอาแค่ตาม feeling ที่นำเสนอออกไปนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆบ้างนะครับผมก็สามารถเอาไปลองปรับใช้กันดูถ้าใครกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วถ้ามีอะไรอยากจะแชร์หรือมีคำถามอะไรเรื่องอื่นๆที่อยากเอามา คุยกันตามสไตล์ของช่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ